และทีนี้ถามนิดนึงว่า ในชีวิตเราอ่ะ เคยมีประสบการณ์กับคนต่างชาติไหม
มีค่ะ
เป็น
เอ่อพูดประเทศไม่ได้เพราะว่ายังไอ้นี่อยู่
ไม่ต้องพูดประเทศ ฝรั่ง
ค่ะ
ไทยเอเชีย
อ่าเป็นฝรั่ง
ฝรั่งหัวทอง
ประมาณนั้น
ตาฟ้า
ไม่ฟ้าตาเขียว
อ๋อตาเขียวก็หล่อสูงใหญ่
ใช่ก็หล่ออยู่ใช่
ในในชีวิตเคยมีกี่ครั้งครั้งแรกครั้งเนี้ย กับ
สองสามประมาณนั้น
สองสองสองสามฝรั่งแล้ว
ใช่
ซึ่งซึ่งอันไหนมันดีกว่ากันอ่ะประเทศไหนมันดีกว่ากันตัวน้องเองน้องชอบแบบไหน
ไม่ได้ดูที่ประเทศเลยดูที่ลีลาแล้วก็ขนาด
อ่าก็คือไม่ได้มองว่าสัญชาติอะไรเอ้า
ใช่
แล้วอย่างบางคนชอบสายฝอเขาเรียกสายฝอใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ก็คือฝรั่งบางคนชอบเอเชีย
ใช่ ค่ะ
อย่างน้องให้เลือกอ่ะ หรือว่าไม่สนใจอยู่แล้ว
ได้ทั้งสองเลยไม่ซีเรียส
เฮ้ย คนนี้เป็นคนพิเศษว่ะกูว่าจะให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ favor favor of the day ละ